สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map Blade Ball นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเล่น map Blade Ball กันนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองนะครับ ก็คือห้ามใช้ skill นั่นเอง หรือตีแบบตีเฉยๆอ่ะตีธรรมดานะฮะเอาล่ะถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มา เริ่มแล้วไอ้นางถึงเวลาปฏิบัติการ โอ้โหใช้ skill กันเต็มเลยอยากใช้บ้างจังแต่เราใช้ไม่ได้ ไม่ รอรอจังหวะก่อนก็ได้ โอ้ยไปแล้วหนึ่งศพ เลโก้ระเบิด เช็ดเคมีล่องหนด้วย น่ากลัวมากอ้าวเรามาดูกันฮะใครจะเป็นศพแรกของ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ยังไม่เคยฆ่าคนเลยนะเนี่ยเป็น ไอ ดี แบบผู้บริสุทธิ์ ให้เขาตีกันไป อุ้ยบอลมาทางนี้อืมกดคลิกเลยเอ้ยไปแล้วแวนซ่าซ่าเอาคนไทยซะด้วยไปแล้วหนึ่งศพ <laughs> เราฆ่าคนไทยซะด้วยเย่แล้วอืม โอ้ยโอ้ยริปเปอร์อ่ะไม่จริง คลิกเลย โอ้ยตัดริปเปอร์ที ฉันขอร้องละสหายโอ้ยไอ้นี่อะไรวะมันจะฆ่าผมหรือไงทำไมมันกระโดดตัดหน้าผมอย่างนั้นนะ นี่ตีโด่งกลับไป เงยหน้าขึ้นฟ้าเลยตีโด่งกลับไป อืมปาดไปอืมไหล อ๋อโดนใช้ skill swipe มา ใครจะเป็นศพที่หกกันแน่โหมี skill สลับด้วยอ่ะเมื่อกี้ใครวะ ไม่ได้ดูผมต้องชนะให้ได้เพราะว่าผมไม่สามารถใช้ skill ได้มันค่อนข้าง เสียเปรียบสุดๆ โอ้ยเสียงเคียว โอเคคิวที่หกแล้วโอ้ยตายนั่งนิ่งเลย เอาโดดทำไมเอาตาย <laughs> ช้าช้าช้าครับช้าช้าปัดเอ้ยได้อีกแล้วเฮ้ยทำไมได้ง่ายจังพอจะง่ายง่ายเลยเฮ้ยหรือว่าจะเป็นโอกาสที่ผมจะชนะกันแน่ใกล้เคียงมาก หรือว่าผมจะชนะกันนะ ชนะหรือเปล่า ขอชนะได้ไหมวินเนี่ย เหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้ว มันใช่ skill อะไรวะพวกนี้ อ้าวเฮ้ยเหลือหนึ่งคนแล้วมาไอพี่ สู้กับผมหรือเปล่าไอพี่ มาดิครับ เย้เฮ้ยชนะแล้วเต้นเลยไอ้น้อง <laughs> ไหวหรือเปล่าเจอคนตึงซะด้วยดิคิวตั้งสามพันเนี่ยคือแบบวันๆไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ <laughs> เล่นแต่เกม เอ้ยตายแล้วหนึ่งไปก่อนเพื่อนเลยเอ้า หูย เข้มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill โจ้ก็ใช้ไม่ได้ก็ว้าวุ่นเลยคนดูทีนี้ นี่เป็นไงล่ะโดน step ไหลเข้าไป <laughs> โอ้ยล่องหนอ้าวตายด้วยโอ้โหได้ผล เดี๋ยว หนึ่งสองล่องหนสองคนเหรอ นี่ฆ่าคนไทยเลยใส่ชุดไฟเอ็ม <laughs> เฮ้ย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  โหดเท่าไหร่ นี่มงกลับเลยตีกลับหลัง โอ้ย เอาขึ้นไป ผมกลัวมันเล่นเหลี่ยมอ่ะเล่น skill ใส่อ่ะผมไม่กล้าเข้าตรงๆว่ะคนดู เดี๋ยวแพ้ เห็นไหมเอลีล่องหนอีกแล้ว โอเคตัดได้หนึ่งครับเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องตัดล่องหนคนหนึ่งดิ อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน เอามันก่อน เล่นล่องหนเพื่อน โอเค มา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  ตัดก่อนตัดก่อนขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย เออมันจะเหลี่ยมผม ไม่จริงโอ้ยล่องหนไม่ได้แล้วอ้าวไอ้น้องสตรอเบอรี่ด้วยแหละมาม่าผลไม้ เอ๊ชนะอีกแล้ว <laughs> อยากจะเล่นแรงอยู่นะเฮ้ยใครวะเนี่ยฮะ ฮะ ฆ่าก่อนเลยเผื่อโปรตกใจเผื่อเผื่อเขาเป็นโปรอยู่ก็ว้ามาคืออะไรวะ นี่ไง กินนิ่มเลย ขอค่าหน่อย โอ้ยบอลเด้งกลับก่อน โอเค ผมได้อยู่ผมได้อยู่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแน่วิ่งเข้าหากลัวล่องหนใจเอาราคาได้อีกแล้ว มาดิ มาดิ โอเคครับ ตึงอยู่ ตึงอยู่ อ้าว <laughs> กดโล่ก่อนก็ตายดิงี้ คนนี้ล่องหนนะทำไงดี ข้างหลังก็ล่องหนนะ ส่งให้คนอื่นกัน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ล่องหน เฮ้ย อย่ากดล่องหนนะ ขอร้องอย่ามี อย่ามีล่องหนนะ ขอร้อง ขอร้อง เฮ้ย ล่องหนมีกี่คนน่ะ จะใช้กันเยอะซะด้วย โอเค ตัดล่องหนไปหนึ่งฮะ มา ใครก็ได้ตายก็ได้สักคนนึงอะอะ คนมีล่องหนจะใช้ skill ไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้าถ้าเราเหลือสองสอง หนึ่งหนึ่งไงหนึ่งหนึ่ง ต้องหนึ่งหนึ่งให้ได้ มา ชิบหายละตัวตาย เฮ้ย เอาโล่มาว่ะ โอ้โห ตัวหน้า โอ้ย ไม่ตีจะดีหรอตัวเองเอ้ยเรียบร้อย ไม่มีล่องหนแล้วใช่ไหม แบบนี้มาเอา <laughs> What the fuck bro ทำอะไรเนี่ย มา ขอร้อง <laughs> มองบัน ไอ โอ้ยกดล่องหนด้วย โอ้โห สเต็ปเทพ เอ้ยล่องหนกี่คนเนี่ย มีสแวปด้วย อ้าว ตายซะแล้ว อืม บอลจงมาทางฉันซะเถอะ please <laughs> ตาย ตีมา ขอหน่อย ขอหน่อย ฉันอยากฆ่าคน ท่าเยอะซะด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้ย เข้มเลย เฮ้ย มีคนแหลกเหมือนมีแววจะฆ่าได้แป๊บนึงนะ รอบอลกัน อ้าว ฮะ โอ้ย มีล่องหน โอ้ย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  เฮ้ย โอเค เผื่อไปกดก่อนตกใจหมดเลย มีพลังจิตด้วย เอ้ยเว้ย ผมตัด ผมฆ่า top หนึ่งได้ นี่ top เซิร์ฟได้ เก่งเลย สึกดี เฮ้ย ไอ้น้อง ตอนนี้ก็เหลือเราหนึ่งหนึ่งแล้วแหละ เอาไหม เอ้ยโอ้ยในที่สุดชนะสักทีเฮ้ย เอ้ยเอาดีได้หนึ่งครับ ขอได้ไหมบอลนั่นน่ะ ส่งบอลมาให้ผม แนว โอ้ยอยู่ใกล้ซะด้วยเมื่อกี้นึกว่าถ้าตีสวนมาคือผมตายเลยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้เขากดผิดนะเลยกดโลเห็นอยู่นะ โว้ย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 มีบูทไอ้นี่เล่นบูท น่ากลัวมาก โอ้ยโอ้ย ตายเผลอกด เมื่อกี้เห็น โอ้ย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  skill เกรียนมาก สวป โคตรไม่ชอบเลย skill เกรียนเกิน รอเปลี่ยนคนหรือเปล่า ไอ้ขอบอลหน่อยดิ ไอ้ อุ้ยตาย โอเค แอบก่อนแอบแอบแอบเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็น ปัดก่อนปัดก่อนไปทางโน้นไปทางโน้น โอ้ยไม่มีสวปแล้วไม่น่ากลัวแล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีคนล็อกหนหมดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยรอดรอดรอด โอเคแค่นี้ก็สบายแล้วไอ้นางมาดีดิ มีล่องหนเหรอเจ๋งเหรอ เต้นใส่เลยนี่นี่นี่ <laughs>